ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ เรามาเปิดประเด็นเลขประจำวันที่ 27 วันจันทร์วันนี้กันหน่อยครับมากันทางฝั่งของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย .com ครับต้องอ้างอิงกันด้วยครับได้ออกมาอัปเดตข่าวว่าทางด้านกิรินพยองครับสอเวลที่จะเปลี่ยนใจที่จะเก็บทางด้านสหรัฐ กันยะโรจน์หรือเมสซี่ฟาร์มไว้ใช้งานเองในฤดูกาลนี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับดิวกับลำพูนครับอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยครับเมื่อเมืองทองได้เรียกทางด้านเมสซี่ฟาร์มรวมซ้อมปรีซีซั่นเลยครับหลังหมดสัญญายืมตัวจากเชียงใหม่ยูไนเต็ดและหลอกมาริวยูรอฟกีครับตัดสินใจอยู่ในแผนการทำทีมซีซั่นหน้าหรือไม่แหละครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านสหรัฐ กันยะโรจน์ครับกองกลางจอมทักษะของเมืองทองยูไนเต็ดได้หมดสัญญายืมตัวจากทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดและถูกเรียกกลับมาซ้อมกับทีมช่วงปรีซีซั่นเป็นเชียร์เลยครับเพื่อให้มาริโอยูรอฟกีกุนซือชาวมาซิโดเนียครับตัดสินใจว่าจะใช้งานหรือไม่ในฤดูกาลนี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้ครับทางด้านลำพูนวอริเออร์ครับอดีตต้นสังกัดแรกในการค้าแข่งของทางด้านสหรัฐ กันยะโรจน์หรือเมสซี่ฟาร์มแสดงความสนใจที่จะขอยืมตัวไปใช้งานแต่ทว่าตอนนี้ครับดีลดังกล่าวยังไม่ได้ข้อสรุปซึ่งขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทีมกิรินพยองว่าจะเก็บใช้งานเองหรือไม่หรือจะปล่อยให้ทีมอื่นยืมในช่วงสัญญาเหลืออีก1ปีเท่านั้นแหละครับซึ่งในขณะเดียวกันครับล่าสุดครับทีมข่าวของเว็บไซต์บอลไทย .com นี่แหละครับได้รับการเปิดเผยจากกองกลางวัย 28 ปีว่าไม่มีปัญหาทั้งสิ้นหากมาริโอมองว่าตนอยู่ในแผนการทำทีมก็พร้อมลงเล่นให้กับเมืองทองแต่ถ้าหากปล่อยไปให้กับลำพูนยืมตนก็ยินดีครับโดยเราเพียงแค่การตัดสินใจของต้นสังกัดเท่านั้นว่าจะออกมาเป็นเช่นไรและพร้อมสำหรับทุกเงื่อนไขอย่างแน่นอนเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับประเด็นนี้ก็ต้องให้เครดิตเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย .com อีกครั้งครับเมื่อได้ออกมาอัปเดตข่าวเลยครับว่าทางด้านธีราทร บุญมาทันยืนยันแล้วครับว่าจะไม่กลับไปเจลีกหลังมีข่าวไปว่าทางด้านเซโซโอซาก้าสนใจในเจ้าตัวแหละครับอย่างไรก็ตามครับได้ยืนยันจากแหล่งข่าวเอเจนต์ในญี่ปุ่นชื่อของธีราทร บุญมาทันไม่ได้ไปทางด้านเซโซโอซาก้าอย่างแน่นอนเลยครับหลังจากเขากลับมาอยู่กับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคำรอบที่2พร้อมกับพาทีมสร้างประวัติศาสตร์คว้าทริปเปิลแชมป์สมัยที่ 4 ของสโมสรในฤดูกาล 2021 ทั้งไทยลีก FA คัพและลีกคัพด้วยกันเลยครับอย่างไรก็ตามครับข่าวที่ทางด้านนักรบซากุระครับสนใจในตัวของทางด้านโกอุ้มนั้นไม่มีปรากฏในญี่ปุ่นแม้แต่สื่อเดียวแต่ว่าเป็นเพจหนึ่งในเมืองไทยที่นำเสนอซึ่งเว็บไซต์ทีมชาติไทยครับก็ยังมีสัญญากับปราสาทสายฟ้าอีก1ปีครึ่งและฉะนั้นครับเอเย่นต์ในญี่ปุ่นระบุชัดครับว่าเป็นไปไม่ได้ที่ทางด้านเซโซโอซาก้าจะทุ่มเงินซื้อตัวดาวเตะช้างศึกรายนี้ไปร่วมทีมนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับแต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อนครับทางด้านนิกกันสปอร์ตครับสื่อกีฬายักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นได้ออกมาเปิดเผยข่าวเลยครับว่าสโมสรเซโซโอซาก้าสนใจที่จะคว้าตัวเจ้าอุ้มธีราทร บุญมาทันแต่ตอนนั้นอยู่กับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดไปร่วมทัพแต่ไม่มีดีลเกิดขึ้นครับก่อนที่ในปี 2018 ก็จะยกไปเล่นในกับทางด้านวิสเซลโกเบโดยมีเพื่อนร่วมทีมระดับแชมป์ฟุตบอลโลกทั้งทางด้านอันเนสอิเนตาและทางด้านลูคัสโปโดสกี้อยู่ทีมนะครับจนกระทั่งฤดูกาล 2019 ครับเขาโยกไปย้ายไปเล่นในกับทางด้านโยโกมาแอฟมารินอสและสร้างอิมแพคในการเล่นมากมายจากแบ็กซ้ายที่ขยับมาเป็นกองกลางในการจ่ายบอลจนพาทีมคว้าแชมป์เจลีกมาครองอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นคนแรกของประเทศไทยครับที่ทำได้และจากนั้นในปี 2022 ครับทางด้านบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดได้ซื้อเขากลับมาร่วมทีมด้วยราคามูลค่าถึง 6.7 ล้านบาทก่อนที่จะเข้าพาทีมคว้าที่บนแชมป์ได้สำเร็จอีกด้วยเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านประลองสาวันดีกันหน่อยครับหรือเจ้าโบ๊ทครับกองหลังฝีเท้าดีจอมเก่าที่อยู่กับสวรรค์แคทนครราชสีมามาดันเกือบ 10 ปีครับเป็นต้นมาจนเรียกได้ว่าเป็นจอมเก่าตำนานอีกหนึ่งคนทีมลูกหนังเมืองยะโมทั้งที่เจ้าตัวครับเป็นคนเมืองของทางด้านจังหวัดศรีสะเกษยังคงเคว้งคว้างกับอนาคตพ่อค้าแข้งของตัวเองครับหลังจากที่ต้นสังกัดยังเงียบเรื่องสัญญาฉบับใหม่ที่สัญญาเดิมของเจ้าตัวหมดไปตั้งแต่เมื่อสิ้นสุดฤดูกาล 2021 ที่ผ่านมาโดยขณะนี้ครับเจ้าตัวพร้อมที่จะรับข้อเสนอกับทุกทีมหากว่าต้นสังกัดเดิมยังคงนิ่งเฉยโดยพร้อมที่จะยืนยันครับว่าตัวเองยังฟิตแม้จะวัย 35 ปีแล้วก็ตามไม่ซีเรียสครับว่าจะเป็นทีมในไทยลีก 1 หรือไทยลีก 2 พร้อมประดมทัพด้วยหมดครับหากคุยเรื่องสัญญาลงตัวพร้อมถึงค่าเหนื่อยก็ตามนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับยังไม่รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ครับจากทางด้านนครราชสีมาครับสำหรับทางด้านเจ้าโบ๊ทประลองสาวันดีกองหลังมากประสบการณ์จอมทัพของทีมที่ร่วมจมท้ายจมหัวกับทีมมา 10 ปีนับตั้งแต่ปี 2555 เป็นต้นไปครับกระทั่งสัญญาหมดเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล 2021 ที่ผ่านมาเลยครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดกับทางด้านประลองสาวันดีครับก็ได้ออกมากล่าวเลยครับว่าล่าสุดทีมนครราชสีมาครับยังไม่ได้คุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับผมซึ่งตัวของผมเองครับก็ต้องรออยู่เพราะผมเองครับต้องการความชัดเจนว่าจะเอาอย่างไรจะเอาผมเล่นต่อหรือไม่หากไม่ครับผมก็คงต้องเบนเข็มมองไปที่ที่ใหม่เพื่ออนาคตเพราะมีภาระต้องเลี้ยงดูครอบครัวแม้ทั้งนี้ครับผมจะอายุวัย 35 ปีแล้วก็ตามครับแต่เรื่องความฟิตไม่ต้องห่วงครับเพราะผมดูแลร่างกายอย่างดีตลอดผมคงจะต้องรอดูสัญญาฉบับใหม่จากทีมนครราชสีมาที่ผมรักอีกระยะห่างอย่างเงียบหรือไม่ก็บอกผมเลยครับว่าไม่ต้องการให้ผมอยู่ร่วมทัพต่ออีกต่อไปผมคงต้องหาที่ใหม่ซึ่งไม่ซีเรียสครับว่าจะต้องเป็นทีมในไทยลีก 1หรือจะเป็นทีมในไทยลีก 2 ก็ตามแต่ข้อตกลงสัญญากับผมได้ลงตัวทั้งสองฝ่ายแบบเป็นวินด้วยกันผมก็พอใจแล้วครับแต่ตอนนี้ขอดูทิศทางจากผู้บริหารนครราชสีมาอีกระยะก่อนเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงเช้าวันนี้ครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านชนาธิป สรงกระสินธ์กันหน่อยครับออกมายอมรับหลังจบเกมเลยครับว่าเสียดายที่เขายังยิงประตูแรกในเจลีกกับทางด้านคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ไม่ได้เลยครับ ซึ่งอะไรก็ตามครับเกมล่าสุดครับกับทางด้านจูบิโลอิวาตะครับทางด้านชนาธิปมีโอกาสหลุดเดี่ยวแต่ยิงไปชนเสาครับก่อนที่ทีมก็จะจบเสมอไปในเกมนั้นแหละครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับทางด้านชนาธิป สรงกระสินธ์ครับก็ได้ออกมายอมรับหลังจบเกมเลยครับว่าผมรู้สึกดีขึ้นมากๆครับรู้สึกสนุกในการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมและก็มีจังหวะที่ตัวเองพลาดในการทำประตูแต่ก็แน่นอนครับว่ามันเกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอลครับเราก็นำสิ่งที่ผิดพลาดไปแก้ไขอะไรที่ดีก็ทำมันต่อไปรู้สึกว่าเราสนุกแต่สิ่งที่เสียใจคือไม่ได้รับชัยชนะมากกว่าเลยครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับถ้าเรายิงได้ก็ทำให้ทีมได้เปรียบอากาศร้อนก็ร้อนบ้างครับแต่ผมก็ชินกับอากาศที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วแน่นอนครับว่ามันเข้าหน้าร้อนก็ร้อนเหมือนกันทุกคนและฟุตบอลครับมันก็อาจจะเสียใจในวันนี้ครับแต่สุดท้ายเราย้อนกลับมาไม่ได้เราต้องดูข้อผิดพลาดทุกครั้งหลังเกมก็จะมีการประชุมสุดท้ายแล้วครับต้องเปลี่ยนความรู้สึกของเราเพราะพรุ่งนี้ก็มีวันใหม่เลยครับไปโฟกัสกับเกมใหม่ดีกว่าเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ